โรงเรียนบ้านโคกตูม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1 ปัจจุบันเปิดสอน 2 ระดับชั้นคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีนักเรียนทั้งหมด 335 คน ครูผู้สอน 14 คน บุคลากรทางการศึกษา 2 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสนธิการอ่อนสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวเทพประธานประพฤติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ความพอเพียง นี่คือปณิธานอันมุ่งมั่นของโรงเรียนบ้านโคกตูม ที่จะพัฒนาคุณภาพของนักเรียน โรงเรียนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพและคุณธรรม เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนบ้านโคกตูม จัดการเรียนรู้โดยครูผู้ชำนาญการ มีประสบการณ์ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอน ออกแบบหน่วยความรู้ โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วม จนเกิดความรู้ ความเข้าใจ ความสนใจ มุ่งเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จนเกิดประสบการณ์ ตามมาตรฐาน หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากได้มีองค์ความรู้ตามหลักสูตรแล้ว ยังมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะชีวิต การแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยี มีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้มีชีวิตภายในโรงเรียน ด้านผู้เรียน ผลการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง 8 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 4 รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง 2 รายการ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน จิตรกรรม เทคนิคผสม มิกมีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน แกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน การแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขัน การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สร้างการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขัน การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งมีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศดังนี้ วิชาภาษาไทย นักเรียนมีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 24 คน วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนมีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 19 คน วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนมีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 13 คน วิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนมีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 10 คน ผลงานด้านการบริหารจัดการโรงเรียน ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ลำดับ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ติดต่อกัน 2 ปี ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ความสำเร็จดังกล่าวจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ใหญ่ใจดี เช่น ท่านเจ้าอาวาส วัดคีรีธรรมราม วัดถ้ำพระธาตุ วัดหนองผือ บริษัทห้างร้าน โรงงานต่างๆในท้องถิ่น เกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจระดมทรัพยากรต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียนของเรา โดยการประสานงานของท่านกำนันธงชัยอิ่มอรชร และคณะกรรมการสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์ด้านทุนการศึกษา และได้รับการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น รายได้จากการจัดกิจกรรมไข่ปลาพาโชค ในงานพระปิยะ และกิจกรรมพวงมาลัยขวัญใจมหาชน ในงานวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมา ได้นำมาจัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจำนวน 2 เครื่อง และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน 1 เครื่อง เพื่อเป็นอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้วิชาเทคโนโลยีของนักเรียน รายได้ส่วนที่เหลือนำไปสมทบกับกองทุนการศึกษาที่ได้รับจากแหล่งอื่นๆ สำหรับมอบให้นักเรียนในโอกาสต่างๆ ตลอดปีการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 263 ทุน และนักเรียนได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานยากจนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เนื่องจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% จึงทำให้นักเรียนที่มีข้อมูลผ่านเกณฑ์การคัดเลือกได้รับทุนยากจนจำนวน 68 ทุน ทุนยากจนพิเศษจำนวน 36 ทุน นอกจากทุนการศึกษาแล้ว โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนด้านการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนจากโรงงานต่างๆ เช่น บริษัท CPF จำกัดมหาชน มอบโรงเรือนปลูกผักกลางมุ้ง ปรับปรุงเล้าไก่ บริษัทชินชนะอินดัสทรีไทยแลนด์จำกัด มอบโรงเรือนปลูกผักกลางมุ้ง ปรับปรุงโรงเพาะเห็ด บริษัทสุรินทร์ออมยาไทยแลนด์จำกัด มอบเวทีในอาคารศูนย์กีฬา บริษัท ร็อกไมนิ่ง ไทยแลนด์จำกัด มอบหลังคา สนามเด็กเล่น ความรู้ที่มาพร้อมความสุขของนักเรียนทุกคนจะเกิดขึ้นได้ต้องมาจากสถานศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านโคกตูมได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของบุคลากรและการได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาจนเกิดคุณภาพ นำมาซึ่งการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เพื่อไปสร้างประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป